จะสูงหรือต่ำ จะดำหรือขาว จะดีหรือชั่ว สุดท้ายก็หนีไม่พ้นที่นอน จำเป็นนะครับ ก็นึกปงเตือนใจตัวเองไว้เป็นสังเขป ไม่มีใครหนีพ้นนะครับ เพราะฉะนั้นทำความดีไว้เถิด จะบังเกิดผล เพราะสุดท้ายเราก็หนีสิ่งนี้ไม่พ้นกันทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะสูงหรือต่ำ จะดำหรือขาว จะดีหรือชั่วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ มันทำความดีเอาไว้เพื่อลบล้างสิ่งที่เราทำ